นนนกรภัทร์น้ำตาลทิพนารี แจนพลอยชมพูขึ้นแทนพรีเซนเตอร์ Laneige ประเทศไทยต่อเนื่อง สอง ปีซ้อน แท็กทีมมาร์คภาคิน ชวนแฟนๆ มาจอย Laneige Family พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Laneige ประเทศไทย คว้าศิลปินคนรุ่นใหม่ไอดอลคน Gen Z ณนนกรภัทร์น้ำตาลทิพนารี แจนพลอยชมพู เป็นพรีเซนเตอร์แบบต่อเนื่อง สอง ปีซ้อน โดยจัดงาน Laneige Playground เพื่อฉลองอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ครีมบำรุงผิว Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Cream งานนี้ยังแท็กทีมหนุ่มไอดอล Friend of Laneige มาร์คภาคิน ที่จะมาชวนดูแลผิวในสไตล์วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ กันแบบอินเทรนด์อย่างสนุกสนาน ณ เอ็มสเฟียร์แกลเลอรี่ชั้น M ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยบรรยากาศภายในงานค่ะ Laneige Playground เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ครีมบำรุงผิว Laneige Water Bank Blue Hyaluronic Cream ได้เนรมิต เอ็มสเฟียร์แกลเลอรี่ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งความสนุกสนาน Laneige Playground ที่ได้มาทดลอง Water Bank Blue Hyaluronic Cream สูตรปรับปรุงใหม่ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวทั้งหมด สาม สูตร ตอบโจทย์ครอบคลุมทุกปัญหาสุขภาพผิวของคนรุ่นใหม่ ก่อนจะถึงช่วงไฮไลท์กับการแนะนำทีม LaneigeThailand พรีเซนเตอร์นำโดยณนนกรภัทร์ศิลปินหนุ่มสุดฮอตที่งานนี้มาโชว์มินิคอนเสิร์ตให้แฟนๆแบรนด์ Laneige ได้เพลิดเพลินกัน จากนั้นตามด้วยเหล่าหนุ่มสาวไอดอลเป็นตัวแทนของวัยรุ่นที่มีความสุข และสนุกสนานกับการดูแลตัวเอง เริ่มด้วยน้ำตาลทิพนาลี ตัวแทนของหญิงสาวหวานที่ต้องการการดูแลผิวอย่างผิวผสม แจนพลอยชมพู ตัวแทนของหญิงสาวที่ต้องการปรนนิบัติผิวอย่างอ่อนโยน และมาร์คภาคิน ชายหนุ่มผู้ที่ต้องการการดูแลปกป้องจากปัญหารอยแดง ซึ่งแต่ละคนนอกจากจะมาช่วยแชร์เทคนิคการดูแลผิวแล้ว ยังได้มาร่วมทำกิจกรรมกับแฟนคลับแบรนด์ Laneige กันอย่างสนุกสนานค่ะ
Talk about like our event today. Like how do you
Ah, everything was good. So especially <clears throat> we have uh, four great, great presenters. So uh, it, it was happy, and then uh, we can see many fans of Laneige and then our Laneige presenter. And then this this place is a new place, and then yeah, we were happy to have uh, this uh, beautiful event today.
ก็ ก็อีเวนต์วันนี้โอเคมากๆเลยค่ะ ก็เขาก็happy สำหรับแบบพรีเซนเตอร์ทั้งสี่คนนะคะ แล้วก็แฟนๆมาให้กำลังใจทั้งสี่คนแล้วก็แบรนด์ Laneige เยอะมากนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ใหม่ด้วย แล้วก็พิเศษที่อย่างแรกเลยคือ Laneige เป็นแบรนด์ beauty brand ที่จัดตรงนี้เป็นที่แรกเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางเดอะมอลล์แล้วก็เอ็มสเฟียด้วยค่ะ ก็ happy มากค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นสี่คนนี้ครับ
Why we choose like these four as a presenter?
Uh, because they are beautiful and handsome.
ก็สวยแล้วก็หล่อทุกคนนะคะ
<laughs> And then they are so sophisticated, and then they are confident. Actually, you know, they deliver our brand value so well. And then Laneige brand, you know, so, so much match with these four people. That's why we choose, uh, these great people. Mark, Namtan, Jen, and Nanon.
ก็เพราะว่าสี่คนนะคะมีแบบว่า character ที่แตกต่างกันนะคะคือเอาจริงๆอ่ะแบรนด์ Laneige ค่ะเป็นแบรนด์ปีนี้คือเราอ่ะเจาะเรื่องแบบ diversity ค่ะก็คือเหมือนเป็นความหลากหลาย ทั้งด้านสีผิว ด้านเพศ ด้านแบบ condition ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องๆสี่คนนะคะก็สามารถแบบมีมีความ confidence หรือว่าเป็นความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกมาใน way ของแต่ละคนเลยนะคะแล้วก็เขาก็แบบแบบเหมือนแบบว่าแต่ละคนอ่ะก็คือแบบว่า deliver แบบงานให้เราได้ดีมากๆ
ในแง่ในแง่ของการตลาดจุดเป้าหมายคนไทยกับคนเกาหลีแตกต่างกันยังไงหรือว่าความชื่นชอบเป็นยังไงบ้าง
Okay, so in terms of like the market, what is the difference between like Korean market and Thai market?
Uh, actually not that different. You know, they, they want, you know, the best product, and then, uh, they, they look looking for some functional products. But something different is, uh, Thai people looking for some, uh, products of, uh, their depends on their climate and then, uh, their skin condition. But mostly Korean people, they're looking for some technology. That is a little bit different, but they all looking for some good products.
โอเคก็คือว่าเออไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ เพราะว่าคือจริงๆแล้วค่ะเออลูกค้าที่ไทยกับที่เกาหลีอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่ามองว่าแบบอยากได้ product ที่มันมี innovation หรือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วอะค่ะ ถ้าสมมติว่าในด้านสกินแคร์ค่ะ คือคนที่ประเทศไทยอะจะ concern เรื่องแบบสภาพอากาศ เพราะว่าประเทศไทยอะเป็นอากาศร้อนชื้นอะไรอย่างเงี้ยคือคือ Laneige ก็ผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาให้แบบว่าเหมาะกับสภาพอากาศไทย แล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนของคนเกาหลีเขาก็จะแบบเหมือนค่อนข้าง concern เรื่องเทคโนโลยี แต่เอาจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยหมายความว่าเขาอยากได้แบบว่า
ใน
product ที่ดี
เนี่ยเราก็จะมีโอกาสร่วมงานกับน้องๆกับกลุ่มนี้อย่างไรบ้าง
Okay, so in the future, are there any like or upcoming work with all?
Oh, sure, sure. We had, uh, we did great work with these four people, and then especially we have a Let It Glow in the YouTube channel, and then, uh, people really liked it. So, uh, we extend that, uh, that program, uh, at the, the second, uh, how can I say,
Season two.
the season two. Yes, season two, and then the first episode will release tomorrow. So we'll keep continue work with this, with these, uh, great four people.
ก็มีแน่นอนค่ะ ก็อย่างที่เมื่อกี้นี้เปิด teaser ไปอะค่ะ ก็ความจริงเรามี Let It Go ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีซิทคอม Let It Go ซีซั่นสองกันอีกนะคะ แล้วก็ใน อนาคตนะคะก็เดี๋ยวจะมีผลงานของน้องๆสี่คนนะคะ กับ Laneige ให้ติดตามอีกแน่นอนค่ะเดี๋ยวติดตามได้เลย
ครับก็ดีใจมากๆแล้วก็มีเกียรติมากๆแล้วก็เออ Laneige นี่ก็ก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าดังอยู่แล้วที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาพอมาเป็นที่ประเทศไทยแล้วก็เลือกพวกเราทั้งสี่คนมาเป็นแบบพรีเซนเตอร์แล้วก็ Friend of Laneige ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ
แล้วเราลูกแจ้งเนี่ย
ของหนูก็เป็นแบรนด์ที่ใช้อยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ เออรู้สึกสนุกด้วยค่ะกับแบรนด์นี้ด้วยแบบ character ของแบรนด์ด้วยนะเข้ากับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะนำเสนอให้กับทุกคนได้ใช้กันค่ะ
น้ำตาลค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆน้ำตาลได้มีโอกาสไปแลบที่เกาหลี ซึ่งแบบเราได้เห็น กระบวนการวิธีการทำแล้วเราก็มั่นใจเราใช้จริงแล้วเราก็อยากบอกต่อให้กับทุกคนนะคะได้มาเป็น Laneige Family ของเราค่ะก็ขอบคุณทาง Laneige นะคะที่ให้โอกาส
น้องแน็กสุดเพิ่งเพิ่งเปิดตัววันนี้เลย
ครับผม ครับ ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ ดีใจที่จะได้ร่วมงานกับเพื่อนทั้งสี่คนด้วยเพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วแล้วถ้าได้ร่วมงานอีกใน Laneige รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมากแล้วก็ ได้ใช้จริงๆ Laneige เป็นเอ่อสกินแคร์ที่ทำให้เพื่อนผมรู้จักสกินแคร์ คือปกติไม่ได้ใช้แต่พอได้รู้จัก Laneige ก็เริ่มใช้ คือโอเคมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
มันตอบโจทย์ชีวิตคุณยังไงครับแบบตอนนี้
โอ้ยมากเลยครับพี่เวลาเราทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพักผ่อนน้อยผิวหน้าเรามันมันต้องใช้งานผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า Laneige เข้ามาช่วยงานได้เยอะ
น้องนนท์ฝากลูก
ครับ
แฟนผ่านหน่อย
มาถึงไทยแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ครับก็สำหรับใครที่เอ่ออาจจะติดตาม Laneige ตั้งแต่ก่อนเข้าไทยหรือว่าแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ Laneige ก็มีแล้วนะครับ ก็สามารถแล้วก็มีงาน Laneige Playground นะครับผมก็มีงานอีก สาม วันด้วยกันนะครับ ก็มาเที่ยวแวะมาทำร่วมกิจกรรมได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมมาวันที่ สิบแปด ด้วยครับ